สี่ นี้หกนะอันนี้ก็ต้องเป็นหกมันเท่ากัน สิบสองใช่ไหม แต่อันนี้สี่อันนี้ก็ต้องเป็นสี่ แต่ก็ยี่สิบไง
นี่งองูอันนี้
ขอควาย
คอควายเอาละเหมือนเหมือนกันละ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ สี่เหลี่ยมด้านขนานคือฐานคูณสูงจำได้ไหมพื้นที่อ่ะ ฐานคูณสูงพื้นที่นะ พื้นที่ ฐานคือตรงเนี้ย แล้วสูงคือ สามจุดเก้า
หกสี่เท่าไหร่วะ
ด้านตรงข้ามมันต้องเท่ากันน่ะ ก็คือเอา สามจุดเก้า มาคูณกับหกนั่นเอง
อีกยี่สิบสี่
ใช่ไหม หก เก้า ห้า สิบสี่ กดห้า สาม หก สามสิบแปด ก็เป็น บวกกัน บวกกัน กลายเป็นยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือ ยี่สิบสามจุดสี่ ตอบของงู
รู้ป่ะครูผมทำไง
ทำไง
มันผมก็งงครูมันด้านขนาดน่ะผมนึกว่าอันเนี้ยอันเนี้ยมันเข้ากันก็เลยเอามาบวกกันสี่ด้าน
อันนั้นบวกกันนั่นคือความยาวรอบรูป
อ๋อ
เราต้องการหาพื้นที่ แอปเปิลนะข้อนี้ได้ไหม ฐานคูณสูงนะ อ่า ข้อ